สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ก็จะมาดูน้ำว่าเป็นยังไงบ้างจ้าแล้วก็คุยกันสนุกสนานจ้าเหมือนเดิม จ้ามื้อนี้ก็มาพอก็เสมอจันทร์คือเก่านะจ้าว่าจะมาเบิงสภาพปัจจุบันในตอนนี้น้ำจ้าเพื่อนๆว่าได้ท่วมบริเวณต่างๆไปเท่าใดแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นที่ที่โน่นสูงที่สุดในเขตดีจ้า ตามไปเบิงเลยจ้าเพื่อนๆบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เสมอจันทร์ได้มาบ่อยๆจ้า ตรงนี้ก็จะเป็น ที่โน่นสูงที่สุด ตรงนี้จ้าสูงที่สุดแล้ว เหลือแต่มอง ตรงที่เสมอจันทร์อยู่นี่ละจ้าที่ว่าบ่ทันได้ท่วม ส่วนสิ่งต่างๆน่ะก็ได้ท่วมไป เกือบหมดละจ้าเพื่อนๆตามไปเบิ่งเลยจ้าว่าเสมอจันทร์สิขี่จักรยานไบซิเคิล ข้ามน้ำ หรือว่า ขี่ลุยน้ำไปนะจ้าเพื่อนๆตามเบิงเสมอจันทร์ว่าสิเดินทางไปเส้นทางนี่ละจ้าสิเบิงว่าการข้ามน้ำของเสมอจันทร์ไปจะได้นะจ้า ไปถนนเส้นนี้ละจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ น้ำนี่ก็ คือว่า จ้าเบิ่งกันไปยาวๆเลยจ้า ใช่ ขับขี่ในน้ำสบายสบายจ้าเพื่อนๆ <laughs> เออ จ้าขับขี่ในน้ำสบายสบาย ไปตรงข้างหน้าต่อไปเลยจ้า ผ่านไปเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆ แวะจอดเบิ้งน้ำก่อนจ้าเพื่อนๆน้ำเต็มไปหมดเลย แนมไปหมดเลยก็มีแต่น้ำมีแต่โน่นมองที่เสมอจันทร์ ได้เริ่มออกจากจุดขี่จักรยานจุดแรกขนาดเองจ้าเพื่อนๆที่บ่มีน้ำนอนนะก็มีน้ำเต็มไปหมดเลยจ้า ไปต่อจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นไข่หอยแล้วจ้าหอยว่างไข่แล้วก็จะเลื่อนขึ้นมาบนที่สูงแล้วก็จะได้ฝักเป็นโต้จ้าเพื่อนๆเนี่ยจากไข่หอยจ้า ธรรมชาติสรรสร้าง ตรงนี้น้ำไหลแห้งจ้าเพื่อนๆที่บ่ไหวก็ต้องจู้งเอาก่อนจ้า <laughs> น้ำไหลแห้งสู่กำลังน้ำบ่ได้จ้าน้ำพัดหลาย <laughs> จ้าเพื่อนๆจู้งเอาก่อน <laughs> เพราะว่าน้ำไหลแห้งก็ต้องจู้งเอาเพื่อเพื่อความปลอดภัยของเจ้าของจ้าเพื่อนๆ จ้าเวทแล้วจ้าเพื่อนๆเวทมองน้ำแล้วไปเจอไปคุยกันตรงข้างหน้าเลยจ้า <laughs> มวนมวนจ้าได้ลุยน้ำได้ผจญน้ำเพราะว่าน้ำตอนนี้ก็เต็มไปหมดเลยจ้าเพื่อนๆ